โอ้โห ลูกนี้เหลือเชื่อครับ ไม่เสียประตูครับ แล้วก็เป็นลูกเตะมุมไปอีกครั้งนะครับ แต่ก็เป็นการเซฟที่ยอดเยี่ยมของผู้รักษาประตูเลยครับ ปฏิกิริยาว่องไวเหลือเกินครับ และก็เป็นโอกาสลองส่งของเขาเลยครับ แล้วลูกนี้บอลมันไปชนเสาครับ โอ้โห คาริมเบนเซม่าทำได้ครับ อาจจะมีสิทธิ์ผ่านลูกนี้เข้าไปแล้วครับ ผู้รักษาประตูมาพุ่งไปได้สุดเลยทีเดียวนะครับ เซฟไปได้ครับ และจังหวะนี้เขาได้ลุ้นเลยครับแม่ยิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับเป็นประตูครับ
คาริมเบนเซม่า
และเขาก็ยิงเลยครับ คาริมเบนเซม่าทำได้ครับ และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ มาเป็นโอกาสเลยครับสลาตันอิบราฮิโมวิชทำได้ครับ